สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่พ่อน้องเฮานำสาระมาฝากพี่ฝากน้องอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้เอาจุลินทรีย์5ตัวที่เป็นประโยชน์มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฟังสรรพคุณเบิ่งก่อนเป็นตาอยากได้บ่เนาะแม่ใหญ่เนาะนะครับ อันแรกก็คือยีสต์นะครับ ยีสต์ในที่นี้บ่แม่นแป้งเหล้าโทเด้ บ่แม่นเนาะ ข่อยก็มียีสต์พุ่นแป้งข้าวหมากข่อยสี่ห้าก้อนซื้อมาเมื่อวานสิใส่เหล้าโทกินบุญเดือน 3 นะครับ <laughs> บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะยีสต์ในที่นี้ก็คือยีสต์ที่ อยู่ใน ไอ้ น้ำหมักเฮานะครับ ยีสต์ที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์น้ำเฮานั่นแหละซึ่งหน้าที่ของยีสต์ก็คือผลิตแอลกอฮอล์และก็กรดอินทรีย์นะครับพี่น้อง มันผลิตแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่มีประโยชน์จังไดบ่แม่น แก้กุ้มแก้เมา <laughs> เฮ็ดให้เมาแอลกอฮอล์ในปุ๋ยอินทรีย์น้ำเฮาเนี่ยครับพี่น้อง แอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับจะช่วยละลาย ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ในวัสดุหมักออกมา พี่น้องเคยได้ยินยาดองเหล้าเนาะ ถ้าดองเหล้าครับแอลกอฮอล์ในเหล้าจะดึงตัวยาออกมาก็คล้ายๆกันนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับแบคทีเรียผลิตกรดแลคติกอันนี้ก็ผลิตกรดอินทรีย์ขึ้นมาเพื่อ ละลายธาตุอาหารออกมาเช่นกันนะครับทั้งยีสต์ทั้ง แบคทีเรียผลิตกรดแลคติกนี่จะซอยกันดึงธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ในวัสดุหมัก เช่นเฮาหมักปลาหมักหอยหมักกุ้งหมักปูหมักจากเศษผักผลไม้มันก็จะดึงธาตุอาหารแร่ธาตุต่างๆอยู่ในอาหารออกมาละลายในน้ำให้เป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็ตัวที่3จุลินทรีย์ย่อยสลายโปรตีนซุมนี้ก็ย่อยสลายพวกโปรตีนในเนื้อโปรตีนในถั่วเพื่อให้เกิดธาตุไนโตรเจนเนาะเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนมิเนเป็นธาตุไนโตรเจนนะครับ เป็นประโยชน์กับพืชบำรุงใบบำรุงต้นนะครับส่วนอันที่4นะครับแบคทีเรียย่อยสลายไขมันในกรณีที่เฮาหมักจากสัตว์นะครับหมักจากปลาจากกุ้งจากปูจากหอยนี่ไขมันจะไหลนะครับถ้าหากบ่มีจุลินทรีย์กลุ่มนี้มาย่อยสลายไขมันก็จะเฮ็ดให้การ ย่อยสลายเป็นไปได้ช้าเนื่องจากว่ามีฝาไขมันขัดขวางการย่อยสลายนะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะย่อยสลายไขมันให้ลดหน่อยลงให้มีปริมาณน้อยลงหรือหมดไปนะครับพี่น้องก็จะเฮ็ดให้การย่อยสลายนั้นสมบูรณ์ขึ้น นะครับส่วนตัวที่5นะครับเป็นแบคทีเรีย ละลายอนินทรีย์ฟอสเฟตหมายความว่าเป็น จุลินทรีย์กลุ่มที่ ละลายธาตุฟอสฟอรัสที่อยู่ในดินซึ่งอยู่ในรูปที่บ่เป็นประโยชน์ต่อพืชให้กลายเป็นรูป ที่เป็นประโยชน์กับพืชว่าง่ายคือไปละลายธาตุฟอสฟอรัสเฮ็ดให้พืชเอาไปกินได้นั่นเองนะครับปกติธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่และก็ถูกตึงด้วย เนื้อดินนะครับพืชเอาไปกินยากหรือเอาไปกินบ่ได้นะครับแต่ถ้ามีจุลินทรีย์กลุ่มนี้เข้าไปมันจะไปสลายเลยก็ซากแขนฟอสฟอรัสออกมามันคือดึงไว้ดีแท้ดึงฟาดออกมาพืชกินทันที <laughs> นะครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือจุลินทรีย์กลุ่มละลาย อนินทรีย์ฟอสเฟตก็คือเปลี่ยนรูปของธาตุฟอสฟอรัสให้อยู่ในรูปที่พืชเอาไปกินได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์ห้าตัวมันอยู่ในไสล่ะ แม่ใหญ่ว่าห้อย ฟังสรรพคุณแต่ละรายล่ะ คือเป็นตาอยากได้แต่ชาวทุ่ง มันอยู่ในไสล่ะนะครับพี่น้อง มันอยู่ในสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.2 นะครับพี่น้องนะครับ แม่ใหญ่ว่าอยู่มันอยู่ในสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.2 แต่ว่าสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.2 นี่ขอยากยาก ไป 10 คนได้มาซองเดียวคอรอ มันบ่คู่ฮอดแข้วกันว่าซั่น อ่ะ ในกรณีที่พี่น้อง เช่นว่ารวมกลุ่มกันไปห้าคน แต่บังเอิญหมอดินว่า พ.ด.2 เหลือซองเดียวโคโลเนี่ย เอาไปปันกันเด้อว่าซั่น พี่น้องสิมาปันกันจะได้บันซองเดียว สีกซองแล้วแบ่งใส่ซ้อนปันกันบ่ฮู้จั่งใด คันเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นก็เลยเสนอวิธีว่า ต้องเอามาขยายให้ได้ปริมาณเยอะๆ แล้วค่อยแบ่งกันนะท่าน ขยายจั่งใดนะครับ โดยการนำสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.2 นะครับ หนึ่งซอง แล้วก็กากน้ำตาล 5 กิโล แล้วก็น้ำสะอาด 50 ลิตร สามอย่างนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่ถัง เอากากน้ำตาลละลายลงในน้ำ 50 ลิตรนั่นละ แล้วก็ละลายสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.2 เทลงไปนะครับ คนให้เข้ากันดีๆ ก็ปิดไว้ประมาณ 5 มื้อ 7 มื้อ หรือ 10 มื้อ เมื่อเชื้อมันเดินดีแล้ว จั่งตักปันกันนะ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะพาเบิ่งนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งก็ขยายไว้คือกันพี่น้องนะครับ ได้มาซองเดียวโคโลนะครับ ย่านบ่คู่แข้ว ก็เลยขยายไว้ปันบ่ชาวทุ่ง บ่ครับ ขยายใส่ผู้เดียว <laughs> ขี้ถี่ตายแท้จะไม่ไงวะ อ่ะ นะครับ อันนี้ขวัญใจชาวทุ่งขยายมาได้ 2 วันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่จริงก็บ่ทันครบกำหนดหรอก แต่อยากเปิดให้เบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เป็นเชื้อจุลินทรีย์ สารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.2 ยังมีชีวิตอยู่ คือบ่ทันเบิดอายุนั่นเองนะครับ เอามาเบิ่ง เขาสิทำงานบ่ คันเปิดขึ้นมานี่ มีฟองบ๊อกๆแป๊กๆ แสดงว่าเชื้อยังดี คันเปิดขึ้นมามีซิมๆ น้ำ มีแต่น้ำกับกากน้ำตาลดำปื้อๆ ซื่อนี่ แสดงว่าเชื้อตายแล้ว บ่ได้ผลเนาะครับ อ้าว ลุ้นว่ามันจะยังมีชีวิตบ่ ยังบ่พี่น้อง ยังเนาะแม่ใหญ่เนาะ ฝ้าขาวๆเนี่ยก็คือเกิดจากการหายใจของเขานะครับ เกิดจากกระบวนการทำงานของเขา ช่วงนี้มันกำลังพากันกินไอ้กากน้ำตาลนี่แหละนะครับ จุลินทรีย์ไอ้ห้าตัวนี่ ห้าตัวที่ว่ามาในกระดานว่างั้นนะครับ กำลังกินกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็กำลังขยายตัว ได้อาหารได้หยังแล้วก็ตัวแบ่งเส้นแบ่งหยังก็ออกลูกออกหลานไปนะครับ อีกจัก 4-5 มื้อนะครับ ก็สามารถตักไปปั่นกันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขวัญใจชาวทุ่งนะครับ บ่ได้ขยาย 50 ลิตรตามสูตรนะครับ ได้น้ำ 20 ลิตร กากน้ำตาลประมาณจัก 3 กิโลนะครับ กากน้ำตาล 3 กิโลนะครับ แล้วก็ พ.ด. 2 หนึ่งซองนะครับ ขยายไว้ หอมหินๆนะครับ คล้ายๆกับน้ำ EM นะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นแล้วก็สามารถตักไปบัดนี้นะครับ เมื่อขยายจังซี่พี่น้องนะครับ เมื่อเอาใส่ขวดเนาะ เวลาเฮาขยายปุ๋ยอินทรีย์น้ำบัดนี้อยากหมักปุ๋ยแล้วว่าซั่น ได้เศษปลา ได้เศษผักผลไม้มาแล้วนะครับ เฮาสิใส่ตัวนี้หลายปานใดนะครับพี่น้อง ในกรณีที่เราขยายปุ๋ยอินทรีย์น้ำ 50 ลิตรเนาะ ได้เศษผักเศษปลาร่วมกันแล้ว 40 กิโลนะครับ เฮาสิใส่น้ำอันจุลินทรีย์นี่หลายปานใด เฮาก็ใส่ประมาณจัก 1 ลิตรก็ได้นะครับพี่น้อง เทลงไปในถังหมักนะครับ แทน พ.ด.2 ไปแล้ว บ่ต้องไปสีกซองเทแค่คือเก่า ใส่น้ำมันเทลงไปนะครับ มีหน่อยใส่หน่อย มีหลายใส่หลาย แต่ในการหมักแต่ละครั้งนะครับ ไม่ควรต่ำกว่า 1 ลิตรเนาะ ใส่เป็นหัวเชื้อนะครับ หรือ 2 ลิตรก็ได้นะครับ โอ้ย ข่อยหมักหลายเลย หลายกว่า 50 โลจังครับ สองขวดใหญ่ๆจังซี่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เทบุ๊ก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 ลงไป แทน พ.ด.2 ที่เป็นซองเป็นผงนั่นนะครับพี่น้อง ได้เลยนะครับ ถ้าพี่น้องหมักจังซี่นะครับ สมมุติว่ามีห้าคนได้มาซองเดียว ก็หมักตามสูตรเขาก็คือน้ำ 50 ลิตร พ.ด.2 หนึ่งซอง กากน้ำตาล 5 ลิตรนะครับ กากน้ำตาล 5 กิโล ห้าคนก็เอามาคนละซ้ำนี่ก็พอแล้ว กากน้ำตาล เอามาคนละซ้ำนี่แหละ ห้าคนก็ได้ห้าขวดซ้ำนี่ เทลงไปหมักด้วยกัน พอเป็นแล้วก็ปั่นกันไป จะได้ผู้ละ 10 ลิตรพุ้นเด้บัดนี้ ได้ผู้ละห้าขวด อันนี้แหละ ขวดใหญ่ๆจังซี่แหละพี่น้องนะครับ อ่ะ นะครับ ใครก็สิไปสีกซองเทปั่นกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แนะนำให้ขยายสิก็ พัฒนาที่ดินเพิ่นก็คงจะทราบเหตุผลทราบปัญหาแล้วล่ะ ก็คือบางเทื่อพี่น้องรับไปนะครับ รับไปก็ บางคนก็เอาไปขยาย บางคนก็บ่ได้ขยาย จากที่เพิ่นสุ่มตัวอย่างมาแล้วก็ห่วย รับไป 10 คนน่ะ ไปเฮ็ดจริงๆ ดูประมาณสี่ห้าคนนี่ล่ะ อีกสี่ห้าคนนั่นยาก บ่มีเวลา เหน็บไว้ฝาเฮือนพุ้น แต่ว่าคันเขาว่าแจกฟรีว่าซั่น แล่นก่อนหมู่ จักใช้บ่ใช้ จักเฮ็ดบ่เฮ็ด เอาไว้ก่อน ย้านเสียเปรียบ เพราะว่าเอาไปแล้วก็ไปถิ่มซื่อๆ เนาะนะครับ เพิ่นก็เลยแนะนำว่า เพิ่นให้มาบ่หลายหลังๆ มานี่ เอาเว้าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นให้มาบ่หลายนะครับพี่น้อง บางเทื่อหมู่บ้านหนึ่งอาจจะได้มาประมาณหกซองเจ็ดซอง แต่ว่าบัดยามประกาศให้มาเอา ว่าจะหัวซองสักลากคือหัวปวกนี่ มีแต่ผู้อยากได้นะครับ แต่ให้มาหกเจ็ดซองนี่จะได้ก็บ่คู่แข่วกันแท้ๆ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าตั้งกลุ่มกันมาประมาณจักห้าหกคนต่อหนึ่งซองไป แล้วก็ไปขยายปันกันเอาจั่งซี้ ที่ขวัญใจชาวทุ่งพาเฮ็ดนี่นะครับ จะได้ผลดีกว่านะครับ แล้วก็การย่อยสลายจะดีกว่าอยู่ในรูปของซอง คือลักษณะอยู่ในซองเป็นผงนี่เป็นจุลินทรีย์ที่เขาเจ้าน็อกมานี่พี่น้องนะครับ มันเข้าสปอร์อยู่ มันหลับอยู่ เมื่อมาเทใส่น้ำก็ต้องกวนประมาณจัก 4 นาที 5 นาทีเพื่อให้มันตื่น แต่ในกรณีนี้นี่ เฮาขยายเป็นน้ำ ตักใส่ขวดปันกันไปนี่ จุลินทรีย์มันตื่นตัว มันทำงานอยู่แล้วนะครับ เมื่อเทลงไปก็ย่อยเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่มีประสิทธิภาพพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามันอยู่ในสภาพของที่เหมาะสมของมัน อยู่ในซองมันถืกบังคับให้อยู่เด้พี่น้องนะครับ มันถือบังคับให้อยู่นี่เด้นี่ อยู่แบบฝืดๆเคืองๆ อยู่แบบจำเป็นว่าเถาะ ลักษณะในซองนี่ ฉะนั้นเขาจึงระบุ อิหยังก็เบิดอายุแบบจำกัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คืออยู่แบบจำกัดนะครับ อยู่แบบยากๆ อยู่แบบจำใจอยู่ แต่ว่าคันอยู่ในลักษณะนี้มันอยู่แบบของมันที่เหมาะสม อยู่แบบสบาย ตีลังกาอยู่ ขาขึ้นห้างอยู่ อยู่แบบนี้นะครับ ฉะนั้นการมีชีวิตของเขาก็ยืนยาวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เมื่อพี่น้องหมักเป็นแล้วนะครับ ขยายเป็นแล้วนี่ เวลานำไปใช้แล้วก็หลังจากตักไปใช้แล้วที่เหลือก็ปิดให้มิดชิด เก็บเข้าฮ่มนะครับ ภาชนะที่ใส่แนะนำว่าอย่า ถ้าเป็นไปได้อย่าเอาขวดใสจังซี่นะครับพี่น้อง แนะนำให้เอาภาชนะที่มีทึบ สีทึบนะครับ พี่น้องเคยเห็นแกลลอนดำๆบ่นะครับ แกลลอนดำๆ ไอ้กระติกน้ำดำๆนะ ใส่ได้เลยพี่น้องนะครับ มันจะพรางแสงเนาะนะครับ เวลาใช้เสร็จนะครับ ถ้ามันเหลือก็ปิดฝาให้สนิท เก็บในที่ร่มนะครับพี่น้อง นะ ไม่ไปเปิดจ้างฟางไว้ แมงวันแล่นขึ้นแล่นลงบ่ได้เนาะนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ต้องการอากาศด้วยพี่น้องนะครับ ไม่ต้องการอากาศ ไม่ใช้ออกซิเจนนั่นเอง เวลาใส่ก็ต้องปิดมิดชิดจังซี่ เก็บไว้ในฮ่มนะครับพี่น้อง อย่าไปตั้งกลางแดด อย่าไปหลงคิดว่าเป็นสังเคราะห์แสงเลย ใส่กลางแดดเป็นตายคอรอได้นะครับพี่น้อง จะยากแต่น้ำเปล่านะครับ อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับการขยายเชื้อจุลินทรีย์ EM หรือสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.2 กับเป็น EM เอิ้น EM คือเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่มมีประสิทธิภาพนะ ประสิทธิภาพในการย่อยสลาย ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้เฮา ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะพี่น้องเนาะ ซึ่งประกอบไปด้วยแบคทีเรียห้าตัวนี่แหละนะครับ ในสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด.6 ก็มีจุลินทรีย์กลุ่มนี้คือกันพี่น้อง เพียงแต่ว่าบ่มีตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้าไม่มี เขาใส่แค่สี่ตัว เพราะว่าเป็นหยังที่เขาจังใส่น้อย ใส่แค่สี่ตัว เพราะว่าสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด. 6 นี่ เขาจะเน้นบำบัดน้ำเสีย ขจัดกลิ่นเหม็น และกำจัดลูกน้ำ ยุงรำคาญ ว่าง่ายคือเน้นที่จะทำความสะอาดคอกปศุสัตว์ ล้างน้ำต่างๆ หลายกว่าที่จะไปหมักปุ๋ยนะครับพี่น้อง จะหมักปุ๋ยได้บ่ ได้คือกันนะครับ เพียงแต่ว่าบ่มีจุลินทรีย์ละลายฟอสเฟตเนาะนะครับ เขาจึงเน้นไปที่กำจัดกลิ่นเหม็น ล้างห้องน้ำ ล้างคอกปศุสัตว์ ลางเทื่อพี่น้องล้างคอกหมูก็น้ำหมักจากสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด. 6 ฉีดคอกหมูไปนำ ฆ่าเชื้อไปนำ กำจัดกลิ่นเหม็นไปนำนะครับพี่น้องนะครับ เขาจะเน้น ส่วน พ.ด. 2 เป็นหยังเขาจึงเติมฟอสเฟตมา เนื่องจากว่าพี่น้องเขามุ่งเน้นไปที่หมักปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ให้เอาไปใส่กับดินกับพืชนะครับ เขาจึงเติมตัวนี้เข้าไป แต่จุลินทรีย์สี่ตัวนี่ ยีสต์ แบคทีเรีย กรดแลคติก สลายโปรตีน สลายไขมัน อยู่ในนี้ก็มีนะครับพี่น้องนะครับ แต่ของ พ.ด. 2 เขาเติมมาอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวที่ห้า คือละลายฟอสเฟต เน้นให้พี่น้องไปเฮ็ดปุ๋ยนั่นแหละนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับ คลิปนี้พี่น้องก็ได้ฮู้วิธีการขยายสารเร่งซุปเปอร์ พ.ด. 2 แล้วนะพี่น้องเนาะ ได้มาหน่อย ห้าคนได้มาซองเดียว สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิคู่แข่งกัน แต่ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกก็คือนำไปขยายในน้ำ 50 ลิตรนะครับ เมื่อมันเป็นเราจะได้คนละ 10 ลิตร 10 ลิตรนี่หมักปุ๋ยได้เป็นร้อยๆ ลิตรไปได้พี่น้องนะครับ ใครก็ไปสีก สีกซองแคกแล้วก็เทปันกันคนละซ้อน อยู่นี่ได้บ่เกิน 3 ซ้อนพี่น้อง นะครับ บ่เกิน 3 ซ้อนอยู่นี่นี่นะครับ 25 กรัม เนี่ย ประมาณนี้ละ ประมาณ 3-4 ซ้อนนี่แหละ ได้ไปคนถือไปทางของแท่นซ้ำความเหี่ยแล้ว หลุดมือเหี่ยแล้ว บ่ได้ประโยชน์ แต่จังซั่นน่ะพี่น้องจะได้เป็นขวด เป็นน้ำจุลินทรีย์พร้อมใช้เลยเนาะนะครับ คลิปนี้ก็นำสาระน่ารู้แบบนี้มาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ ท่านใดที่มีข้อสงสัยหยังต่างๆก็คอมเมนต์ใต้คลิป หรือโทรมาสอบถามนะพี่น้องเนาะนะครับ จะมีเวลาก็จะตอบให้นะครับ สำหรับคำถามใต้คลิปนะพี่น้องนะ บางเทื่อก็ตอบทัน บางเทื่อก็ตอบบ่ทัน คือช่องขวัญใจชาวทุ่ง บางคนถามมาแล้วเป็นหยังก็บ่ได้รับคำตอบติ เพราะว่า YouTube มันสิเป็นคนนั่น คัดคำถามให้พี่น้องนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งเขาเบิ่งแล้วมันบอกว่าถ้าเป็นคำถามที่บ่ค่อยมีประโยชน์ หรือเป็นคำถามที่บ่ค่อยสำคัญ YouTube มันจะคัดถิ่มนะครับ บางคนถามว่าชาวทุ่งคือหล่อแท้เนี่ย ทักมาสิ ปรากฏว่า YouTube มันเบิ่งแล้วมันบ่ได้ถามสาระหยังตัวนี่ มันจะคัดถิ่มจังซี้นะพี่น้องนะครับ แต่มันก็บ่หมายว่าถิ่มไปเบิดเด้ มันสิคัดไปไว้อีกช่องหนึ่ง คัดไปไว้อีกหัวข้อหนึ่งอะนะ ต้องเข้าไปเบิ่งจังสิเห็นนะครับ ถ้าหัวข้อต่อไปเป็นคอมเมนต์สาธารณะเนี่ย มันจะบ่เห็นนะครับพี่น้อง มันจะคัดไปไว้หั่นนะครับ ก็อันนี้เป็นสิทธิ์ของ YouTube เขาเนาะ เขาจะเฮ็ดนะครับ ถ้าเป็นคำถามที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เจ้าของก็ได้ประโยชน์ ผู้อ่านนำหลังก็ได้ประโยชน์นี่ YouTube มันจะเอาขึ้นหน้าพ่อวอแล้วให้ตอบเลยจังซี้นะครับพี่น้อง ต้องขออภัยเด้อ ท่านที่ถามมาทักทายเข้ามา บางเทื่อก็ถามเรื่องส่วนตัวเรื่องจังซี้ ขวัญใจชาวทุ่งบ่ได้ตอบเนาะ เนื่องจากว่ามันคัดไปไว้อยู่อีกหัวข้อหนึ่ง คัดไปไว้อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็โดนๆจะได้เข้าไปเบิ่งเทื่อหนึ่งห้องนั่นก็ได้นะครับพี่น้อง ก็มีหลายคำถามอยู่นะครับ ชาวทุ่งคือหล่อแท้ YouTube มันบ่ให้ตอบ <laughs> มันย้านมักย่องว่ะ <laughs> มันบ่ฮู้ว่าชาวทุ่งมักย่องเนาะนะครับ คลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ